สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ YTEEC24 วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครอีกหนึ่งตัว ที่เรียกได้ว่าเป็นคาวายแบบราคาถูกได้เลยก็ว่าได้ และตัวละครตัวนี้เนี่ยยังเป็น main ของผมอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้ และตัวละครตัวนั้นนั่นก็คือชายคนนี้เลยครับ พระเจ้าจอร์จนั่นเองครับผม เราก็จะมาดูในส่วนของ Exclusive ของจอร์จกันเลยนะครับ ซึ่งจอร์จจะมี Exclusive 2กันนะครับ อันแรกนั่นคือ 360 องศา dunk ก็จะเป็นตามที่ครับผม insert ให้เลยนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น Step Back Hesitation นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราไปดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับผม skill ของจอร์จเนี่ยผมบอกเลยว่าโดน buff มาให้เกมบุกนี่เล่นสนุกขึ้นมากนะครับ เพราะว่าพอจอร์จเนี่ยจะมีจุดด้อยของมันก็คือมันยิงแล้วมันส่งไม่ได้ต้องยิงทิ้งไปเลยนะครับ แต่ว่า patch นี้เนี่ยนี่ครับ เหมือนเกมเขาเพิ่ม pump fake pass ออกมาให้นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวมันครบเครื่องก็คือมันมี floater เนี่ยนะครับ <laughs> ทำให้ผมคิดว่าตัวมันเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งวงในแล้วก็วงนอกได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆนะครับผม แล้วก็ skill อื่นๆก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยหวือหวามากนะครับสำหรับจอร์จแต่ว่าตัวมันเนี่ยคือมันไม่ได้เก่งเรื่องในเกมบุกเท่าที่ควรนะครับ ถึง stat 3แต้มถึง 800 กว่าๆแต่ก็ยังมียิงโล่งไม่ลงบ้างเป็นธรรมชาติของเขานะครับ แต่ว่าเกมรับนี่คือไว้ใจได้เลยค่า stat ป้องกันนี่เยอะมากๆนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการกันได้ตั้งแต่การ์ดตัวเล็กยันเซนเตอร์ตัวใหญ่ได้แบบดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็เราไปดูกันในเกมดีกว่าครับ ลุยครับ มาลุยกันในเกมแรกครับ โอเคครับเราก็โชว์ครับไปเล่นจอร์ดนะครับ โอ้ ผมลืมบอกนะครับว่าวันนี้ผมกดดูโอนะครับ ไม่ได้กดโซโล่มา ผมกดดูโอมากับ NAMNAMSHI Channel นั่นเองนะครับผม ผมก็ฝากติดตามไว้หน่อยนะครับ NAMNAMSHI Channel ช่องนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ เอ้ย ไม่ใช่ยูทูบเบอร์สิเขาเรียกว่าเกมเมอร์เนาะ เออ เกมเมอร์ช่องหนึ่งที่ดีนะ ผมว่าเล่นเกมเก่งด้วย เพื่อนจะเล่นตัวอะไรเนี่ย ขอแบบอยากได้ตัวช่วย rebound อ่ะ ผมว่าน่าจะยิงไม่แม่นอยู่นะจอร์ดเนี่ย <laughs> กลัวแบบยิงโล่งไม่ลงอย่างนี้เนาะขาดตัว rebound อย่างนี้คนเดียวน่าจะเอาไม่อยู่นะคาเพล่าได้อยู่ ฝั่งตรงข้ามนี่เป็น KD เด็กนะผมจำได้ KD ฟ้าตัวนี้ก็เก่งนะสำหรับผม ตัวฟ้าเก่งสุดแล้วมั้ง KD ฟ้าดูฝั่งตรงข้ามว่าจะตัวหนึ่งเป็นตัวไหน ผมคิดว่าจะเป็นโอ้นี่ไง ก็จะบอกว่าน่าจะเป็น forward หรือเปล่า เป็น center หรือเปล่า เป็นการ์ดอย่างนั้นเป็นเคอรี่เด็กเนาะ ก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะไหวชิวแล้วเนี่ย เพราะว่าดู line up แล้วเรามัน meta กว่าเยอะเลย <laughs> มาครับ เกมแรก
Players, get ready for tip-off.
tip off ขอให้ได้นะเพื่อน <laughs> ขอ
The offense is moving up the court.
นี่ไงโอเค ไปครับ ยานิส dunk ได้ไหม น่าจะพลาด
A forced shot,
hoop ball โอเคได้ครับ
and it hits the rim.
ลงแล้วก็ซัดเลยครับผม โอ้ โหเกม
That shot was off the mark.
บ้า stat 2 คะแนนตั้งเยอะไม่ลงได้ยัง
He passes.
ไง
Big time fake and drive to the basket.
เลี้ยง
There's only a few seconds remain.
ซัดเลย
First score of the game.
นี่ไง เต็มหน้าครับลูกนี้เคอรี่บอกเลย
He makes a quick step
อุ้ย ล้มซ้อน โอเคไม่ต้องซ้อนลุกแล้ว
and blows by the defender.
เคอรี่อาจจะผ่านตัวป้องกันชั้นอ่องระดับเราได้อย่างไรอุ้ยเคดี ถ้า fade มันตั้งแต่อัปเดต
Mid-range jumper goes in.
patch มา fade โหดมากนะ fade อัดนี่ยังไงก็ลงก็ฟ้าเนาะไม่ค่อยเหลืองนะถ้าแบบไม่ระยะประชิดจริงๆ pump fake ครับ ถ้า pump fake นี่ผมว่าถ้า หากินจอร์ดเลยเนี่ย
He fakes the shot and passes.
สำหรับผมนะ มาครับ
He fakes the shot and drives in.
นี่โล่งๆเน้นๆ fade ไม่ออกด้วย แต่ก็ได้อยู่
Nothing but the bottom of the net.
มาดูเกมรับคุณผู้ชม นี่โอเค เคดีมา
Not a good shot.
fade อัดหน้าเราได้ อย่างไร
He grabs the rebound with ease.
มาครับ มันตอนนี้น่าจะหามุม dunk มั้ง ไม่ได้ก็เดี๋ยวจ่ายเราก่อนก็ได้นะ
They'll need to take a shot
จ่ายก่อนไหม
before time runs out.
โอเคครับเพื่อนเล่นได้ อะไรก็เอาเลยนี่ครับเรียบโอเคครับเรียบร้อย ครับผม
Nothing but the bottom of the net.
อุ้ยเคดี นี่ไงสอนทันครับ
A forced shot, and it hits the rim.
ไอ้ท่า Racing Steal นี่ ผมว่ามันเกรียนอยู่นะพุ่งไป steal
He passes.
เอาไว้กันในพวกตัวยิง fade ไวๆก็พุ่งไปอัดใส่มันเลย ครับเลี้ยงครับ เอ๊ะ
Perfect step back move.
เคอรี่มันหันหน้าหนีมันไม่ล้มเฉยเลยอะไรวะในเกม ส่งมาครับเมื่อกี้มันอยู่ไหนเกินเล่นไม่ได้ครับ แต่อันนี้โอ้โห windmill อัดใส่
An easy dunk right there.
เคดีไปเลย เคดีแล้วไงใครสนครับจังหวะนี้ ปิวเลยเคดี
The offense is moving up the court.
ครับ โอ้ติด ยานิสโอ้กันได้โอเคครับซ้อนทัน
Not a good shot. He forced that one.
เฮ้ย โล่งๆเน้นๆ ulti ก็เปิดเรียบร้อยครับจังหวะนี้
Easy points with no covering it.
ในส่วนของ dominant ของจอร์จเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไว้เพิ่มอัตรา shot contest มั้งแล้วก็จะ ลดเวลาเขามา contest เราอะแบบว่ารบกวนอะไรเงี้ยเราจะรบกวนเขาแรงขึ้นแต่ว่าเขาจะรบกวนเราน้อยลงเกลียดนะเพราะว่าโอ้ยอมแพ้เลยฝั่งตรงข้าม
What a great game!
จบไปแล้วครับสำหรับตาแรกก็หวานเจี๊ยบครับได้ดาวมาชิวๆครับผม สุดยอดเลยครับ ก็มาดูกันอีกเกมนะครับผม ก็ first show เข้าไปเลยว่าจอร์ดนะครับ NAMNAMSHI จะได้เป็นตัวอะไรเอ่ยโอ้ลาเมโลบอลโอเคเปลี่ยนเป็นยานิสถ้าเล่นลาเมโลก็เล่นได้นะผมว่าเอามาเป็นตัวปล่อยบอลหลักนะให้ผมปล่อยบอลรองเอา ไปครับ confirm ไปเลยว่าจะเล่นจอร์ด ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นตัวอะไรเนี่ยผมว่า ขอตึงๆก็ได้ <laughs> เป็นตึงๆก็ได้มั้ง ตัวมันยิงไม่ไหวอยู่จอร์ดเนี่ย เลือกนานจังเลย โอ้โจนาธานไอแซคนะครับ แล้วก็เคอรี่เด็กอีกแล้ว อีกตัวนึงเป็นเคดีเด็กอีกปะเนี่ย <laughs> เจอ line-up เดิม เจอทีมเดิมหรือเปล่า ไม่รู้ เอาดรามอนนะครับ อันเดดรามอน ไอ center ตัวนี้นี่มัน steal โหดนะ ผมเคยเล่นเอผมเจอ steal เก่งใช้ได้นะตัวนี้ จะเป็น line-up เหมือนที่ผมคิดไหมเคดีเด็กเปล่า โอ้เหมือนจะเป็นทิมมี่ฮาร์ดเวย์จูเนียร์แทนนะครับ ไม่ใช่เคดีเด็กก็แลบคล้ายเดิมนั่นแหละ โอเค ตานี้แล้วก็น่าจะ chill อีกตาหนึ่งเพราะว่า line-up เรามัน meta กว่าเยอะเลย <laughs> มาครับ tip off กัน ดรามอน
Welcome to another exciting matchup in NBA Infinite.
ทิปได้ปะเนี่ย ได้แล้วไม่ต้องห่วง ค่าเดียวมันเยอะกว่าไอแซคเยอะเลย
The offense is moving up the court.
นี่ไงครับ ใส่มาที่ผม
He passes.
ปึ๊บ
He steps back to create space.
เคอรี่ไม่ล้มนะมัน หลบทัน นี่ครับลำ ลงๆเน้น floater ครับ เรียบร้อย ครับผมไม่ต้องเสี่ยงเข้าไป
First score of the game.
dunk ให้โดนตบนะครับ เรา floater ได้ อุ้ย แน่จะแบบ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
นี้ ใส่เราได้ยังไง ยิงอัดได้ ยังไง อุ้ย กดผิดขอโทษ
Not a good shot.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
He forced that one.
โอ้เกือบห้าเลย ดีนะเก็บบอลทัน ลงๆเน้นๆ นี่หลอกก่อนครับหลอกก่อน
They'll need to take a shot
อยากไม่อยาก หาขามันอะไปยานิสมัน
before time runs out.
dunk กด dunk ไม่โดน fade ครับ โอ้ fade ไม่ออก โอเคได้ อยู่
Nothing but the bottom of the net.
เคอรี่เลี้ยง BTB ใส่เราไม่ล้มนะเนี่ยทั้งนั้นว่าจอร์จเนี่ยมันขาแข็งอยู่นะ อุ้ย
Definitely some contact there, but the shot goes in.
แสกเลยเห รอ บ้านะยิงแสกยานิสได้ยังไงกันเนี่ย ไปครับยานิส อุ้ยนี่มันเลยแป้น นี่ไง
Perfect vision. Nice assist.
ฮาร์ดเวย์แล้วไงใครสน
Great teamwork.
นอนเลย ลงมานอนกองกับพื้นเลยทีเดียวเชียว สงสัยง่วงครับ <laughs> เคอรี่นี้จะบิงแสกเราได้ยังไง rebound ครับ เอาลงแล้ว fade นะครับ ลงเมา โอ้ยเกม
That's a missed shot.
บ้า stat ยิงตั้งเยอะ
He passes.
ไม่ลงได้ยังไง เล่นกับสกรีนครับจอ ร์ด
There's only a few seconds remaining.
ตัวนี้เก่ง
Where was the defense?
ไปนะ เก่งกับสกรีนนะ
Somebody hit the snooze button.
ผมว่าจอร์ดเนี่ยต้องมีเพื่อนสกรีนให้ช่วยนิดนึง มันจะเก่ง เคอรี่จะมา step back ใส่เราได้ยังไง
A forced shot, and it hits the rim.
อุ้ย rebound พลาด โอเค hoop บอลได้ครับ จ่ายเพื่อนบ้างครับ เพื่อนจ่ายเราแสดงว่าต้องไว้ใจเรา ไปครับยานิส น่าจะกดไม่โดน น่าจะไกลไปหรือเปล่าเมื่อ กี้
He fakes the shot and drives in.
ไปครับ จอร์ด อุ้ย กดผิด
Not a good shot.
อุ้ย
He forced that one.
ผมจะกด dunk อะแต่ว่ามันไม่ได้ อุ้ย สวยครับยานิส ลักไก่ได้เลย
Straight to the hoop for an easy 2 points. The offense is moving up the court.
That quick crossover took the defender's ankle.
อุ้ยขา หัก บ้าขนาด เพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าน่าจะไม่หักผมยอมแพ้เลยครับฝั่งตรงข้าม แม่เหมือน จะเกมเร็วนะตอน
The final whistle has been blown.
นี้
The game's over.
โอเคได้ MVP อีกตาหนึ่งหวานเจี๊ยบครับผม มาดูอีกตาหนึ่งนะครับผม เฟิร์สชูเขาว่าจะเล่นจอร์ดอุ้ยเหมือนคุณดานัมชีจะเล่นเป็นส่วนของลาเมโลบอลเนาะ ก็เราเล่น forward ได้ครับไม่ต้องห่วงปล่อยบอล long ได้ครับไม่ลาเมโลเป็นตัวปล่อยบอลหลักไปเอาเนาะ เราจะได้ดูว่าปล่อยบอลหลักได้ไหมปล่อยบอล long ได้ไหมนะครับ อู้ center ฝั่งตรงข้ามเป็นโยคิกน่าจะตึงนะตานี้ center ของเราเป็นตัวไหนเอ่ย โอ้ดิอันเดจอร์แดน ฝั่งตรงข้ามมีเคอรี่ด้วยเอ๊ะทำไมเคอรี่แปลกๆวะมันมีเคอรี่ฟ้าร่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยเพิ่งเคยเห็น แล้วฝั่งตรงข้ามดูดีเนี่ย center ไม่รู้จะ rebound ไหวไหมสงสัยผมต้อง rebound ช่วยนะเนี่ย ต้องช่วยครับไม่ช่วยไม่ได้ tip off ได้ไหมเนี่ยน่าจะไม่ได้เนาะ stat rebound โยคิกมันเยอะ
All the players are ready.
กว่าอยู่แล้วไม่
Get ready for the game to begin.
ต้องห่วงหรอก
The offense is moving up the court.
นี่ครับตาม step ไม่เป็นไรครับก็เล่นเต็มที่
He passes.
เฮ้ยเอาทำไมเคอรี่มัน dunk ได้ วะ
First score of the game.
เพื่อนใจเราไหม เฮ้ยคุณนำชี้โล่งแล้วนะ น่าจ่ายชาร์จนี่ไงครับโอ้โห สงสัย dunk ไม่ได้ กดพลาดหรือเปล่าเมื่อกี้เล่น กด dunk ไม่ได้
He steps back to create space.
ครับแล้วก็วิ่ง
There's only a few seconds remaining.
หาพื้นที่โล่งแล้ว สกรีนช่วยนะ ครับอุ้ยขาหักอุ้ยเรียบร้อยครับ
That quick crossover took the defender's ankle.
โล่งๆ เน้นๆโอ้โห
A forced shot and nice rebound.
บ้าเกมหมายิงลูกแรกไม่ค่อยลงกันแต่ละคน <laughs> อุ้ยเฮ้ยแต่มันคืออะไรมันลื่นอย่างนั้นนะ
He fakes the shot and drives in.
<laughs> อะ ไรวะเนี่ย ตัวมันห่างเนี่ย
Perfect vision.
<laughs> อะไรวะ
Nice assist. Great teamwork.
จิ้มได้ไหม แต่ อุ้ยสวยครับเพื่อนตบโหด
Looks like it's a no-scoring zone.
ครับส่งให้ลาเมโลเล่น ปั๊บ step back เนี่ยโล่งแล้วครับก็นี่เลยครับผม
Launching himself. He's got the dunk.
โยกิกแล้วไงใครสน dunk เสร็จได้หมดครับตอนนี้ เคอรี่
Oh, he hijacked that shot.
อุ้ยโดนในจอร์แดนตบ
What a block.
เอ้ยนี่มันเคอรี่อะไรเนี่ยมัน dunk ได้ปะเนี่ย ครับ pump fake เอ้ยให้เพื่อนดีกว่า
Big time fake and drive to the basket.
ครับ มันจะลง โอ้เหมือนจอร์แดนจะกด alley-oop พลาดนะเมื่อกี้นี้ แล้ววิ่งออกมายิง
That shot was off the mark.
<laughs> มันเบ้าอะไรวะเนี่ยอะไรของมันวะ ยิ้มได้ไหม Steal โอ้ยไม่โดน โอ้โหเฮ้ยทำไมไม่ตบเนี่ย
Launching himself.
สงสัยเพื่อนเน็ต
He's got the dunk.
ping หรือเปล่าเออช่วงนี้มันมี bug เน็ต ping แดงนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเคยเจอหลายเกมอยู่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเจอกันบ้างไหมนะผมเจอบ่อยๆนะช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเกมมันจะแก้ตอนไหนผมก็เบื่องั้น
He passes.
ครับสกรีน รับไหมครับโอ้โล่งนะครับแล้วก็
Definitely some contact there, but the shot goes in.
กดผิด แต่ว่าก็ยัง ได้อยู่ ผมจะกดไอ้ Euro step เมื่อกี้ กอร์ดอนจะผ่านเราได้ยังไง กอร์ดอนอุ้ยโยคิก มันเพื่อนจะ ปล่อยตัวประกบน่าจะซ้อนผม
Easy points with no covering him.
มั้งแต่ว่าความจริงไม่ต้องซ้อนผมก็ได้
The offense is moving up the court.
ตามโยคิกก็ได้มั้งผมว่า ถ้าหากินเรียบร้อยครับโอ้โหท่านี้ signature ผม เลย
Nothing but the bottom of the net.
เพื่อนในสกรีนอย่างนี้ด้วย หวานเจี๊ยบครับผมขอบคุณครับคุณ NAMNAMSHI อุ้ย สกรีนล้มโอ้ไม่นะ
That mid-range shot is unstoppable.
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เรานำอยู่1คะแนนได้อยู่ครับผม เพื่อนจ่ายไหม เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเล่นเองครับตอนนี้เพื่อนแค้นหรือเปล่า อุ้ยโหล้มเลยสวยครับ
Launching himself. He's got the dunk.
ครับ dominant เรามาแล้ว แต่เคอรี่ตัวนี้มันเท่นะเนี่ยมัน dunk ได้ ด้วยผมไม่รู้ว่าร่างไงเดี๋ยวผม
He steps back to create space.
ค่อยไปหาข้อมูลมาทำแล้วกัน จิ้มอุ้ยจิ้มไม่โดนโอ้กดโล่งเลยโอ้ไม่น่าจิ้มมั่วเลยเมื่อ กี้
What a beautiful shot.
โอ้พลาดเลย ต้องเอาคืนให้แล้วไหมเนี่ย <laughs> สกินเพื่อน โอเค
Where was the defense?
โอ้ยแม่นแม่น
Somebody hit the snooze button.
ยอดนะครับคุณNAMNAMSHI ยิงไหมเนี่ย
He passes.
กล้ายิงได้ยังไง
They'll need to take a shot
จ่ายเปล่าเร็วเนี่ ย
before time runs out.
ไม่จ่ายครับเคอรี่ เอ้ยโยคิกโล่งโอ้ทันเปล่า โอเค low field goal
That's a missed shot. He grabs the rebound with ease.
ครับจอแดน อุ้ยสวยครับ
Good ball movement makes scoring easy.
ขึ้น ทับเลยเคอรี่เป็นตัวเท่านั้นแข้ง จอแดนตัวนี้ก็เก่งนะเดี๋ยวเรามีงบก่อนอาจจะได้ทำให้ทุกคนดู โอ้ไกลเปล่า
It hits the rim but doesn't go in.
ไกลไปเปล่า มาครับ
He makes the pass after faking.
อุ้ยไม่ได้ ครับเคอรี่มันมาตัดหน้า
There's only a few seconds remaining.
อุ้ย
Not a good shot.
เพื่อน
He forced that one. An easy dunk right there.
ดัง ใส่เลยแล้วกัน เฮ้ยมันขอเร็วมันจะดังใส่ผมมะเนี่ย นี่ไงเคอรี่
A forced shot, and it hits the rim.
ไปครับ NAMNAMSHI โอ้ผมต้องลงเน้นๆต้องลงแล้วเปล่า โอ้ โหพระเจ้าจอร์จมัน
That shot was off the mark.
ยอดมาก
What a great game!
<laughs> buff จากลาเมโลแล้วก็ stat 2-3 คะแนนตั้งเยอะไม่ลงได้อย่างไร ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพอจอร์จ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ลองกดให้ท่านผู้ชมดูทั้ง 3 ตาเนาะก็ลองดูแล้วว่าเป็นตัวไปบอลหลักกับไปบอลรองเนี่ยมันเป็นยังไง พอจะเล่นสไตล์ประมาณไหน สรุปก็คือตัวมันก็เล่นได้นะสำหรับผมอะตัวละ400,000เล่นได้ขนาดนี้ก็โอเคเลยเนี่ยยิงก็ได้เกมรับก็ได้ แต่เสียงคือมันโล่งไม่ลงเหมือนเกมสุดท้ายที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ ก็ ถ้าวันคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมรีวิวตัวละครตัวไหนอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ ไว้ถ้าผมมีงบเนี่ยผมจะลองมาทำให้คุณผู้ชมดูกัน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม สวัสดีครับ เออลืมบอกอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ด้วยครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ